ไทยทั่วล่า สุขเดือนห้าน้อมรำลึกพระคุณแม่ โขนของไทยดำรงไว้ในใจแท้ จะแน่วแน่อนุรักษ์อยู่ชั่วกาลค่ะ ขบวนที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้นะคะ เป็นขบวนจากโรงเรียนบ้านสุขเดือนห้านะคะ ในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดวรรณคดีไทยหัวใจนักกีฬาเพื่อพระเกียรตินะคะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงมีพระปรีชาสามารถในการสืบสานอนุรักษ์ และส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมไทย โดยเฉพาะโขนมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชาตินะคะ โดยป้ายนำนะคะก็จะเป็นป้ายโรงเรียนบ้านสุขเดือนห้านะคะ อันสง่างามพร้อมกับธงชาติไทยและธงชาติโรงเรียนนะคะบอกพริ้วแสดงความรักความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ค่ะ โดยปีนี้นะคะเรามาในธีม สุขเดือนห้ากีฬาทัพนะคะ เรามาในรูปแบบของรามเกียรติ์ในตอนไมยราบนะคะ ขบวนที่ท่านประธานกำลังจะได้เห็นนะคะ ก็จะเป็นขบวนนะคะที่จำลองเหตุการณ์นะคะจำลองของรามเกียรติ์เรื่องไมยราบนะคะ ที่องค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ ทรงส่งเสริมสนับสนุนค่ะ ขบวนทั้งหมดนี้นะคะ มุ่งสื่อความหมายว่าวรรณคดีไทยไม่ใช่เพียงเรื่องราวในตำราหากคือพลังสร้างสรรค์ที่หล่อหลอมความดี ความกล้าหาญความสามัคคีนะคะ และหัวใจนักกีฬาให้เติบโตในตัวเยาวชนไทยค่ะ และนี่แหละค่ะ กองทัพนักกีฬากองทัพวานรนะคะ รามเกียรติ์ของโรงเรียนบ้านสุขเดือนห้าค่ะ